นะ แต่มรณสติเนี่ย หันมาให้ความสำคัญกับการอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
อ๋อ ครับผม
นะคนเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของปัจจุบัน
ใช่ <laughs> ใช่
ใช่ไหม แต่พอเราลึกถึงความตายเนี่ย ทุกวันจะมีค่า ทุกชั่วโมงจะมีค่า
จริงครับ ครับอืม
เมื่อเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตายหรือเปล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ครับ
ทำให้ดีที่สุด
ครับ
คือหมายถึงการทำความดี
ครับ
นะหมั่นสร้างบุญกุศล
ครับ
และขณะเดียวกัน ก็เตรียมพร้อมที่จะปล่อยวาง
ครับ
เพราะสิ่งที่เรามีในวันนี้และมีในวันหน้า เมื่อความตายมาถึง ก็ต้องสูญทั้งหมดสิ้นทุกอย่าง ความตายมันไม่ได้เลวร้าย
ครับ
อย่างที่เรานึก
หรือว่าไม่ยอม
แต่ที่เราทุกข์เพราะว่าเราไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเมื่อความตายมาถึง แต่ถ้าเราเตรียมตัวนะ
ครับ
ฝึกปล่อยวางเสียแต่วันนี้
ครับ
นะด้วยการให้ทานสละสิ่งของ
ครับ
นะด้วยการปล่อยวางความคิดในใจ
ครับ
ปล่อยวางอดีต ปล่อยวางอนาคต
วางอนาคตอ๋อครับ
รวมทั้ง ต่อไปก็เรียนรู้จะปล่อยวางแม้กระทั่ง ร่างกายนี้สังขารนี้
ร่างกาย
การตาย จะไม่น่ากลัวการตายจะกลายเป็นความสงบเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งคำว่าความตายก็ไม่อยากพูด
ไม่อยากพูดฮะ
ใช้คำว่าหมดลมสิ้นสิ้นชีวิตจากไปไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้วนะ
อ่าเลี่ยงเอาแล้ว ครับ
ไม่อยู่อะไรศพก็ยังอยู่ข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับผม
คือพยายามเลี่ยงที่จะพูดคำว่าความตาย
เลี่ยงไม่ให้จิตมัน
เพราะว่าสถานไงเสียวไงเวลา
สถานใช่ใช่ใช่ครับ
เลี่ยงไปใช้คำอื่นที่มันดูไพเราะดูมันไม่คุ้นหู คราวนี้เนี่ยที่อาตมา ทำเนี่ยก็คือ โครงการอบรม
ครับ
เผชิญความตายสงบ
อ๋อครับชื่อโครงการครับ
นะ มันกระทบใจคนนะตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำเพราะหนึ่ง พูดเรื่องความตายตรงๆเลย
ครับผม
สองไอ้ตายแล้วสงบได้ด้วยเหรอ
อ่า
คนไม่คิดว่าตายแล้วสงบได้เพราะว่าเขาคิดว่าตายมันทรมานเออใช่ไหม
ต้องทรมานใช่จะหมดลมแล้วครับ
แต่เราว่าทำได้เป็นไปได้และทุกคนทำได้เด็กสามสิบขวบก็ตายอย่างสงบได้
อืม อืม
ไม่ไม่ต้องเข้าวัดก็ได้ก็ตายสงบได้
ครับ แล้วพระอาจารย์ มีรายละเอียดก็คือสอดแทรกยังไงในในการสอนนะครับพระอาจารย์ถึงทำให้เหมือนกับคนเขา ค่อยๆยอมรับตรงนี้ได้แรกเลยครับอาจารย์
ก็เริ่มต้นจากการที่ให้เขาได้เริ่มคิดถึงความตาย
ครับ
นึกตอนแรกนึกถึงความตายคนอื่นก่อนว่าคนอื่นเนี่ยเขาตายกันยังไง
ครับ
และสองเราอยากให้เราตายแบบไหน
อืม
แล้วเราก็ให้ความรู้ว่า ถ้าจะตายอย่างสงบเนี่ย มันทำได้อย่างไร
ครับผม
และอะไรทำให้ตายไม่สงบ แล้วเราก็มีเรามีทั้งกิจกรรมเช่นการบรรยายมีทั้งการแบ่งกลุ่มย่อย
อ๋อครับ
และมีทั้งการซ้อมตาย
ครับ
นะ
อยู่ในคอร์สนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ รวมทั้งการช่วยเหลือผู้ใกล้ตาย
ครับได้แบ่งปัน
เราต้องใช้วิชานี้กับคนอื่นก่อน
ครับแบ่งปันให้คนอื่น
เราไม่ถ้าเราช่วยคนอื่นให้ตายสงบไม่ได้เนี่ยไอ้การที่เราเราเองจะตายสงบก็เป็นเรื่องยาก
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราเริ่มต้นจากการที่ชวนให้เขานึกถึงความดี
ครับผม
สิ่งที่เขาภาคภูมิใจในชีวิต
อื
นะ คนเราเนี่ยพอนึกถึงความดีนึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำ
ใจก็ดี
นึกถึงสิ่งที่เขาได้ภาคภูมิใจเนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิดความปิติ
ครับ
และความปิติเนี่ยมันมันสู้กับความเจ็บปวดได้
ครับ
ยิ่งถ้าเขามีพื้น ในเรื่องการทำบุญ มีศรัทธาในพระรัตนตรัยมีศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอพูดให้เขานึกถึงเนี่ยเขาจะเกิดความอิ่มเอิบเกิดความปิตินะ
ง่ายขึ้นอิ่มเอิบ ครับผม
ในช่วงนั้นเป็นโอกาสที่เราจะพูดนำทางผู้ใกล้ตายให้ปล่อยวาง นะพูดให้เขานึกถึงความดีที่เขาได้ทำจะไปสู่สุคติ คนเราเนี่ยความตายไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวตายนะ มันจะมีอยู่อย่างเดียวที่หลายคนอาจจะกลัวคือความทุกข์ความเจ็บปวดทุกขเวทนา
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าใจเราฝึกไว้ดีนะ โดยเพราะถ้ามีกรรมฐานเป็นพื้นนะ
ครับ
รู้จักการเจริญสตินะ ไอ้ความเจ็บปวด ทางกายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย
น้อยลงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การเตรียมตัวตายอย่างหนึ่งก็คือการรู้จัก ฝึกจิตให้รู้จักสมาธิให้รู้จักเจริญสติมันจะช่วยทำให้ เรารับมือกับความเจ็บปวดได้
ครับ ก็พระอาจารย์ครับอย่างคนที่เขาไม่มีความเข้าใจเรื่องของความตายแล้วยังกลัวอยู่ยังกังวลอยู่แล้วไม่กล้าเผชิญกับความตายก็ขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ว่าเราจะ บอกกล่าวเขายังไง ให้เข้ามา ให้เข้าใจตรงนี้ครับอาจารย์
อย่างที่บอกไปสักครู่ว่าความตายไม่น่ากลัว
ครับ
เท่ากับความกลัวตาย
ครับ
นะ ความตายไม่ใช่วิกฤตแต่เป็นโอกาสด้วย
อืมครับผม
นะทำให้เราเนี่ยรู้จักปล่อยวาง
ครับ
นะ การที่เรารู้ถึงความตายเนี่ย
ครับ
มันช่วยทำให้ ชีวิตเราเนี่ย
มัน
มันไปในแนวทางที่ถูกต้องหรือในทางที่ดีขึ้นในเมื่อเราต้องตายเนี่ยเราจะหันหลังให้กับมันทำไม
ครับ ครับ
เราจะหนีมันทำไม
ครับ
ทำไมเราไม่คิดที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับมัน
เรียนรู้เป็นมิตรกัน
ทุกวันนี้เนี่ยเรามีเซลล์ในร่างกายตายเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นถึงแสนล้านเซลล์
ตายทุกวันอยู่แล้ว
ตายทุกวัน
<laughs> ครับ
ขณะที่อาตมาพูดมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยตายไปแล้วพันกว่าล้านเซลล์ใช่ไหม
แก่ลงเสื่อมลง <laughs> ครับ
แต่มันตายเพื่อให้เราเพราะมันตายเราถึงมีชีวิต
ครับ
เราถึงมีสุขภาพดีถ้าเราเห็นว่าเนี่ยความตายเป็นธรรมดาชีวิตและ ความตายเนี่ยมันก็มีประโยชน์
ครับ ท่านถามผมนะว่าเออเคยคิดไหมว่าจะตายถ้าตามจริงๆนะครับ เคยคิดนะว่าจะตายแต่พอคิดอีกทีแล้วก็เหมือนกับไม่เคยคิดเพราะว่ามันไม่คิดว่ามันจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้ มันก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าคิดแต่ไม่สนใจมันคือเรื่องสุดท้ายสุด
พี่อยากจะลองถามดูว่าเนี่ยตอนนี้คุณ ถ้าเกิดจะตายเนี่ยนะ
ครับ
คุณอยากจะตายอย่างไร
อ่ะแล้วถ้าจะตายเนี่ยออกแบบแบบไหน โหเราแบบรีบออกแบบใหญ่เลยนะเพราะเราแบบอยากตายอย่างดีที่สุดแบบตายแบบตอนเนี้ยคือแบบอยู่สบายยังไงก็ตายแบบนั้น
อืม
ผมก็อยากนอนนอนตายอย่างแบบ สบายสบายสงบบนเตียงเนี่ยครับพระอาจารย์ถ้าเลือกได้นะครับ
อืมอืมเอาเต็มที่เลย
ใส่กางเกงแพรด้วยครับพระอาจารย์
อ่า
มันจะได้แบบว่าไม่อึดอัดใส่เสื้อยืดหลวมๆถ้าเรากำหนดได้แล้วก็นอนนอนหงายไปอย่างนี้ครับ
อืม ที่ไหน
ที่บ้านครับ
ที่บ้าน
ครับ
มีคนแวดล้อม
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีใครเลยยิ่งดีครับ
บ้างไหม ไม่มีขอคนเดียว
ครับ
ต้องมีเปิดเพลงฟังไหม
ไม่มี
แล้ว
แบบว่านอนธรรมดาแบบเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับเตียงมันสบายกว่าครับอาจารย์
อ่า อ่า แต่ว่าลงท้ายเนี่ยไปตายที่โรงพยาบาลกันทั้งนั้นเลย
ที่โรงพยาบาล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่โรงพยาบาลครับ
แปลกนะ อันเนี้ยซึ่งอาจจะต่างจาก ความเข้าใจคนส่วนใหญ่ว่านะว่าจะตายดีมันต้องไม่เจ็บนะใช่ไหม
อยู่บนเตียงอะไรต่ออะไร ครับ
สำคัญอยู่ที่ใจนะ
ครับ
จะตายที่ไหน
เวลาใดนะครับ
เวลาใดด้วยสาเหตุใดเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าใจสงบไหม
ครับ ท่านก็เลยจี้จุดมาเน้นเรื่องนี้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะตายที่บ้าน ตายในชุดแบบไหนบางทีอาจจะเลือกไม่ได้ แต่ถ้าใจเราเนี่ยพร้อมกับความตายเข้าใจความตายไม่กลัวความตาย นั่นแหละนั่นแหละ อยู่ที่ไหนก็ยังไปสู่สุคติได้ถ้ามองความตายแล้วมันไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจหรือว่ายังไม่พร้อมเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราได้ทำความรู้จักแล้วเรากล้าพูดคำว่าความตายได้เต็มปากเนี่ย มันเหมือนเรา เรารู้เฉลยละแล้วก็ไม่กลัวมันอีกต่อไป
เพราะว่าถ้าจิตไม่เป็นกุศล
ครับ ก็ไม่ไปดี
ก็ไม่สามารถจะไปสุคติได้
ไม่ไปสุคติได้ครับ
ก็จะไปแต่ทุคติ
ครับ
ทำใจให้คุ้นกับมันนะ
ครับ
แล้วความกลัวก็จะลดลง
ครับ
ก็เผากันอย่างง่ายๆนะ
ครับ
ก็คือว่าเอาเอาฟืนมา มากอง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 แล้วก็เอาศพมาวาง
ครับ
นะ แต่ไม่ใช่ศพเปล่านะคือมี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 โลงด้วย
มีโลงศพอยู่ในโลงศพอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ ผู้ใหญ่ก็อุ้มเด็กมา เด็กก็สองสามขวบขวบหนึ่งเนี่ยว่า รดน้ำเด็กก็เห็น
รดน้ำ กลัวไหม
เด็กไม่กลัว
ไม่ร้องไห้
เออเด็กพ่อเด็กเห็นนี่มา ตั้งแต่เล็กเพราะเวลาตั้งศพก็ตั้งศพในบ้านของชาวบ้านเด็กๆก็มาเล่นกันอยู่ข้างใต้ถุนก็มี
อืม อ๋อครับ
ฉะนั้นวัฒนธรรมแบบนี้ชาวบ้านจะรู้สึกเลยนะว่าความตายเนี่ยเป็นธรรมดาของชีวิต
มาฝึก เป็นเรื่องปกติ
เมื่อเรารดน้ำ เราทำความสะอาดศพเสร็จแล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มเผา
จุดไฟเผา
จุดไฟเผา นะ
ก็ง่ายๆเท่านี้เลย
อ่าก็ ทุกคนก็ในสุดก็ต้องมาลงเอยที่ตรงนี้
ก็ต้อง เผชิญอะไรเดินเข้าหาเชิงตะกอน
ใช่เรียกว่าทุกคนเนี่ยจุดหมายสูง
เดินหน้าเข้าหา
ในที่สุดก็ต้องมาลงเอยที่ตรงนี้
ตรงนี้ครับ
และชีวิตเราของแต่ละคนเนี่ยก็คือการเดินหน้าสู่เชิงตะกอน
ครับ
และเราก็จะเห็นเอองานเราต้องรีบมานะจึงรีบมาปฏิบัติ